I'm sipping my drink from the bottle of time. You can have a shot of the story of my life, I say to try, but I can't go further than anyone. I'm certain tonight the world is mine.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนชาว Toywars ทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับผมเข้าสู่รายการMr. Nicecracker นะครับ ก็อยู่กับช่วงพี่ไอพาเจงครับ รู้สึกจะ part ที่ 3 นะฮะ โอเค ก็วันนี้เติมไป 400 แต่อีกสัก ประมาณสักเท่าไหร่อะ 6,000 cash ผมจะเหลือไว้เพราะว่า ผมจะจัดกิจกรรมนะครับ โอเค ซึ่งตู้ที่ผมจะสุ่มก็คือเป็นตู้สุ่มตู้ใหม่นะฮะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมสุ่มไป 300 ได้ เดี๋ยวนะฮะสักครู่นะฮะขอนึกก่อนแป๊บนึง ได้นี่ครับ ได้อันเนี้ยอันเดียวฮะถาวรชุดบวกเลือดครับของซินดี้นะฮะซึ่งที่ผมอยากได้มากที่สุดเลยก็คือ ทรงผมของทิงเกิลกับ ชุดนะฮะชุดขอสีอะไรก็ได้สีแดงสีอะไรก็ได้แต่ขอให้มันบวกวิ่งก็พอนะฮะโอเค ก็ มีคนนะฮะ บอกว่าต้องหมุน 20 ครั้งเลยเห็นส้มหมุน 20 ครั้งอะเอามาโชว์ทำคลิปโชว์นะฮะผมเติม 300 ผมได้ของแค่อย่างเดียวส้มได้ของอะไร 3-4 ชิ้นนะโอ้โหโคตร แทงใจดำเลยแบบว่าทำได้จิตใจ อะไรอะทำได้จิตใจผมได้ผมก็ยอมทนเอาฮะหน้าด้านหน้าทนนะโอเคสุ่มไปเลยฮะ20เอาไปเลยฮะ หมุนไปฮะ อันแรกครับ ครั้งแรกมันไม่พอครั้งที่สองมันมาอีกแล้ว นั่นครั้งที่สามมันมีเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินมาบ่อยเหลือเกิน มีอีกไหมขอดีๆอ่ะมีอีกไหม ลัคกี้ครับ ปืนฉีดน้ำฮะไม่ได้อยากได้เลย AP 30ครับ <laughs> พอย 30% อีกแล้วครับ อีกแล้วครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้ง่ายอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ต้องด้านทนครับถึงจะหมุนได้ครับโอ้ผมยอมรับจริงผมฝันดีนะครับ โอเคอันต่อไปครับ ขอให้30ครับ ขอสักหน่อยขอให้เป็นนับว่าเป็นบุญตาอะไรประมาณเนี้ยโอ้ได้ขวานสกาย อ๋อพอจะมีสัก200ไหม โอเคครับรอบที่สองครับโอ้โหตู้สุ่มเยอะโอเคเคลียร์ของก่อนนะเคลียร์ของ เฮ้ย เฮ้ยพูดปุ๊บมันได้ปั๊บเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆเลยนะเราเนี่ย โอ้โหสุดยอดไปเลยครับไม่น่าเชื่อเลยครับ จู่ๆก็ได้เลยอ่ะ เออ เอ้ยดี เออ ดีดีดีเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวเคลียร์ของแป๊บนึงเคลียร์ของก่อนของเยอะ เคลียร์ก่อนนะเคลียร์ก่อน ออกไป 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 ฉันไม่ได้อยากได้30อย่างพวกเธอ ฉันไม่ต้องการ ฉันไม่ต้องการอะไรจากเธอ ต้องร้องเพลงเอา โอ้โห วันนี้ happy สุดๆครับ ไม่น่าเชื่อครับ ได้ชุดเลยอะ แต่ถ้าพูดตรงๆผมชอบสีขาวนะ แต่โอเค สีแดงผมไม่เรื่องมาก ผม ได้มาเลยฮะ หน้าด้านหน้าทนฮะ เอาครับ เอา <laughs> โอเค เดี๋ยวมีอะไรอีกไหมเอ่ย ไม่มีแล้วเนาะ ไม่มีแล้วมะ โอเค สุ่มต่อฮะ 20ครับ จัดไป จัดไป อันแรก 30มาอีกแล้วสหายเก่า ถุงมือครับ ลัคกี้ฮะ ลัคกี้ โอ้ โอเคฮะ ถือว่า อันนี้ยังพอลุ้นว่าจะได้อะไรนะฮะ โอเค 30พี่ดาวจอมซิ่งมาอีกแล้ว 30 30มาอีกแล้ว โอ้ มันมาอีกแล้ว อีกแล้วเหรอ โอ้ สีขาว ก็ยังดีให้ได้ใส่เล่นหน่อย สีขาว โอเค มีอะไรอีกไหม ขอ เฮ้ย เฮ้ย ได้ครับ โอ้ วันนี้สะใจ สะใจจริงๆ หมุนทีละ2ครั้งเติมไป300ไม่ได้เลยเลย หมุนทีละ20ได้ของ เอาเว้ย ส่งฟรีครั้งหนึ่ง ส่งฟรีครั้งหนึ่ง เอาเว้ย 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 โอ้ 30โล อะไรเนี่ย โอ้ โอเค เดี๋ยว เคลียร์ของก่อน เคลียร์ของ ขายครับ ขายครับ ไม่สนครับ ไม่สนนะ ขายครับ ใส่เล่น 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 ทรงผม ทรงผม เอ๊ะ เมื่อกี้ อ๋อ นี่ไง ที่ถาวร เอ้ย ไอ้ยะ ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ไอ้ยะชะชะ <laughs> สะใจ ได้ผม ดี ได้อะไรเนี่ย อ๋อ ได้เหรียญ ได้เหรียญมาอันนึงนะว่าเป็นบุญตาให้สุ่ม ครั้งหนึ่ง ได้คูปอง เฮ้ย คูปองผมมี122แล้วเหรอเนี่ย เอ้ย เพิ่งรู้ตัวเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวเพิ่งซื้อ เดี๋ยว เอาไงดีวะ เดี๋ยว ตู้นี้ เหรียญ สุ่ม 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 จุ๊บ โอ้ ได้เป็นขานะฮะ ขอเป็นสักขารองเท้าอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ขอปีกข้างหลังอะไรประมาณนี้นะฮะ มีอีกไหมนะฮะ สุ่มต่อไปนะฮะ อุ้ย กดผิดโทษ กดผิดครับ เดี๋ยวเคลียร์ของยัง ไม่ได้เคลียร์ของเลย กำโทษแป๊บนึงนะ เคลียร์ของก่อนฮะ ของเยอะ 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 เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน แต่ว่าชุดกับเสื้อที่ได้มามันจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรฮะ หน้าด้านหน้าทนนะ อย่าได้มานานฮะ ใส่ได้ครับ ฮะ สีทนได้ โอเค ฉันทนได้ อันนี้ผมขายเลยดีกว่า เพราะผมไม่ชอบ ไอ้พวกบวกกระสุนบวกอะไร อันนี้ผมก็ขายนะฮะ โอเค มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม อันนี้ผมยังไม่เก็บไว้ดีกว่า เก็บไว้ อันนี้มีแค่3ทิ้งไปเลย ไป หมุนต่อ ให้เป็นบุญตา ขวัญเอ่ยขวัญมา พี่จะพาไปกินตับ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  <laughs> ครับ ต่อไปครับ พลอยมาอีกแล้วฮะ มาอีกแล้ว มาบ่อยเหลือเกิน แน่ เรื่องปืนเรื่องอะไรอย่างเงี้ย sniper ผมยอมรับว่าโอเคนะ ยิงนัดเดียวตายนะ ยังแรงอยู่แรงอยู่ แต่ว่าไอ้ปืนอันเนี้ยที่เมื่อกี้เสียงทอง ไอ้ที่เหมือนคล้ายๆเหมือนปืนไข่อะ ผมว่ามันไม่ดีนะ เพราะว่ายังไง มันระเบิดช้า เฮ้ย ได้อีกแล้ว แต่เป็นวิ่งอะ อ๋อ โอเค โอเค มาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆ โอ้ เป็นชุดนะ ของซินดี้ฮะ โอ้ เป็นขานะฮะ เป็นลัคกี้ครับ มีไหม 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 ไม่มีฮะ เดี๋ยวนะ ขานี่ถาวร ไหนลอง เดี๋ยว อันนี้เอาไป เพราะมีถาวรละ ถุงมือไม่ต้องการฮะ วันเดียวไม่ต้องการ ต้องขอถาวรก็พอ นับว่าเป็นบุญตาพี่แล้ว เคลียร์ของแป๊บนึงนะ ขอลองใส่หน่อยนะ ใส่เงี้ยเหรอ ก็เข้าท่าดีอะ แต่ว่ามันบวกวิ่งอะไร ไม่ใช่ มันบวกเลือดอะ เอา เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกที เดี๋ยวค่อยคุยกัน นะฮะ ตอนนี้ขอสุ่มก่อน ขอสุ่มก่อนนะ เดี๋ยว มันมีแต่บวกวิ่งเหรอ ไม่ใช่ บวกเลือดเหรอ บวกวิ่งทั้งคู่เลยอะ ขอเป็นสัก กางเกงจะได้ไหมส่วนขาโอ้ของเต็มฮะโทษ ลืมอีกแล้ว ขออภัย แสดงว่า มันต้องหมุนทีละ20แล้วมันจะได้ครั้งหนึ่งผมว่าอย่างนั้นนะ อย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวมันไม่ได้อีก <laughs> อันนี้ไม่เอาผมไม่ชอบมันบวกที่ผมไม่ต้องการนะ ผมไม่ต้องการ ทิ้งไปครับ ทิ้งไปครับ โอเคครับ มีไหมมีฮะ อันนี้ทิ้ง ใส่ได้ดีละ อันนี้ทิ้งไปเพราะว่ามันบวก เป็นคนหนักผมเป็นคนไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ ใส่นี้ไปโอเค โอเคเนาะ แต่มันเป็นวันนี่ดิวันเดียว สุ่มต่อเนาะ สุ่มต่อ อันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายดีไหม สุ่มลองสุ่มดู ปุ๊บลูกแรกครับ30มาอีกแล้วสหายเก่า เจอกันบ่อยเหลือเกินมาอีกแล้ว มาอีกแล้วเหรอ อ๋อ เป็นอย่างอื่นมั่งก็ได้นะ เฮ้ย บอกวิ่ง ได้อีกแล้วคุ้ม ไม่เจ๊งแล้ว ได้อีกแล้ว ได้อย่างนี้สิ ได้จากของซินได้ของจิงเกิลดีต้องได้อย่างนี้เฮ้ยฮะ อุ้ย พูดทิงเกิล ซินดี้มาเลยอ่ะ <laughs> โอเค ต่อฮะต่อ ต่อฮะต่อ ต่อครับต่อไปฮะยาวๆฮะ พอฮะ พอเลยไหมจะพอเลยไหม เครื่องประดับ ในที่สุดครับ ได้แล้วฮะ ได้แล้วครับ สวยไหมล่ะ สวยไหมล่ะพวกคุณสวยไหม <laughs> ผมว่าเดี๋ยวพอคลิปนี้ออกไปปุ๊บมันต้องมีคนเติมอ่ะ <laughs> เชื่อผมดิ ลองทำดูนะครับ เพราะว่าต้องหมุนทีละครั้ง20ตอนแรกผมใช้อะไรหมุนครั้งทีละ2ครั้งตอนนั้นก็ได้ประมาณของสัก3อย่างโอเคนะโอเคแต่ว่าอันนี้ ถือว่าสะใจ สะใจจริงฮะ พูดใจจริงเลยสะใจมากฮะ ต่อไหม จะต่อไหม จะต่อไหมมันติดใจอ่ะ จะต่อไหม เดี๋ยวนะผมขอคิดแป๊บนึงครับ ฮึบ ฮึบ เอาสัก12เอ้ยเดี๋ยวเคลียร์ของยัง เอาเคลียร์ละ เอาสัก12เขาใครที่เหลือผมจะเอาไป เอ้ยเดี๋ยว มีอะไรที่ยังไม่ทำอีกไหมเอ่ย อ๋อเคลียร์ของซินดี้ใช่ลืมเลย ได้หัวถาวรมาหนึ่ง ก็ดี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  ดีเขาทาเขาทา <laughs> อันนี้เหรอทิ้งไป ทิ้งไปเพราะว่า มันอันนี้ฮะเนี่ยผมได้อันเนี้ยผมเติมไป300อ่ะผมทีสุ่มทีครั้งละทีละ2ได้เงี้ยเดี๋ยว ใส่ไปเล่นๆอันเนี้ย ใส่ไปเล่นๆเอา นะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครก่อนเปลี่ยนตัวละคร โอเค เอาเป็นสัก10พอเนาะ สัก10 12ดีกว่า เผื่ออาจจะแบบว่า10ไม่ได้แต่2ก็ได้เราต้องติดต่อกัน โอเคลุยครั้งนี้ครั้งสุดท้ายสุดท้ายละสุดท้ายละ ของมือครับ30มาอีกแล้วฮะ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เร็วๆ ขอหน่อย ขอหน่อย อีกนิด สักหน่อย ได้ไหม2เลย เริ่มใจแป๋วแล้ว อีกที ไม่ได้เลย แสดงว่าต้องหมุนครั้งทีละ12ถึงจะได้ โอเคถือว่า ให้ดูคลิปเป็นมุนตาแล้วนะ ไม่เจ๊งครับไม่เจ๊งฮะพูดกี่คำครับก็ไม่เจ๊งฮะบอกตรงฮะ ไม่เจ๊งครับตานี้ฮะ สุดยอดครับ ทรงผมนี่ถาวร ใส่ถาวรไปเลยดีกว่าไหมถาวรอยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่ เกือบหาไม่เจอ เอาว่าถ้าเกิดเผลอไปลบทิ้งถาวรนี่ผมร้องไห้แล้วเนี่ย โอเคเคลียร์ของเคลียร์ของ อันนี้บวกวิ่ง ถุงมือ HP เหรอ ออกไป เดี๋ยวผมใส่แบบ สีขาวไปก่อนแล้วกัน HP เหรอ ไม่ เอ๊ะ ท้าบวกวิ่งผมไม่มีเหรอเนี่ย สีขาวอะ แล้วผมขายไปแล้วเว้ย เอ๊ะเฮ้ยกดผิด เผลอไปคลิกหลายครั้ง โอ้เอาเป็นว่าผม ใส่สี สีขาวดีไหม ใส่สีขาวไปก่อน บวกวิ่งเหรอ เก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ก่อน เอาไว้เป็นบุญตา อันนี้ทิ้ง ถุงมือใส่ละ อันนี้ไม่ถาวรทิ้งไป ที่เหลือนี่ก็เก็บไว้ฮะ เก็บไว้ เก็บไว้ ถาวรฮะ ถาวร ดีใจ จบคลิปแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่าไม่เจ๊งครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ